ผมเดินมาตั้งแต่เชียงรายถึงเชียงใหม่ครับ
ฮะ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกพี่
เออ
แต่แต่แต่จำเป็นต้องเชื่อ
ทำไมอ่ะ
หาหลักฐานไม่ได้
เวลาผมร้องและผมเองก็มีลีลา ผมขายข้าวเกรียบปลาทุกปรัชญาอยู่เรื่อยไป ผมขายอยู่ลินมาเพราะทำให้คนต้องสุขใจ But I come to the sale is a fish cracker ไม่ชัวร์ก็ชัวร์เวลเวลว่าเชื่อคันแลบมั่ว
สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกมาทำอะไรที่นี่ก็มาแดกไงครับมาแดกอะไรมาแดกข้าวแกงถนัดแดกที่ไหนล่ะที่เชียงใหม่เว้ยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาที่เชียงใหม่ที่ร้านของผมไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปแรปเปอร์กันที่นิมมานเหมินที่นั่นเขาบอกว่ามีแรปเปอร์อยู่คนหนึ่งแรปโคตรเก่งแรปโคตรมันวันนี้กูก็เลยอยากไปมันกับมันเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนกับแรปเปอร์นิมมานวันนี้ลุย จากสารพีนะครับที่ร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับในปั๊มปตทเราก็มาอยู่ที่ถนนห้วยแก้วนะครับเราจะมาตามหาแรปเปอร์นิมมานกันที่ร้านสกิลบาร์เบอร์เขาบอกว่าแรปเปอร์ในสมัยนี้ต้องเป็นช่างตัดผมแม่กูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวไปตามหาเขาดูครับ
ครับ
ผมมาหาแรปเปอร์ครับ
นู่นเลยครับ
ข้างในเหรอฮะ
ข้างในเลยข้างในเลยนู่นเลย
มีจริงเหรอ
มีจริงครับผม
โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้ครับนั่นเลย
แรปเปอร์ตัดผมเนี่ยเหรอ
แรปเปอร์ใช่ครับผม
โอ้แม่งใครอำกูเปล่าวะมามามาโอ้โห พี่ครับ
ครับ
ผมมาหาแรปเปอร์ครับ
แรปเปอร์ใครพี่
อ้าวแรปเปอร์นิมมานไงพี่รู้จักไหม
แรปเปอร์นิมมานเหรออ่าตรงนี้มันเป็นห้วยแก้วพี่ถ้านิมมานพี่ต้องไปตรงนู้นแรปเปอร์อะ
เออ อ้าวก็เขาบอกว่าแรปเปอร์อยู่ร้านตัดผมนะร้านเนี้ย
ร้านตัดผมชื่อมีชื่อพี่
สกิลสกิลบาร์เบอร์
สกิลบาร์เบอร์ที่นี่นะฮะ
พี่ปล่อยของไปเนี่ย
โอ้ยผมไม่ปล่อยผมวิ่งอย่างเดียว
มีสักจีไหม
อ๋อ <laughs> มางี้เดี๋ยวยาวนะ
อ๋อเหรอแล้วมีไหมแรปเปอร์เนี่ย
มีพี่
ไหน
นี่ไง
เนี่ยนะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
อย่าลืมจัดให้ผมนะ พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับพี่พี่เป็นแรปเปอร์ฮะ
ผมเป็นแรปเปอร์ครับผมผมก็เป็นแรปเปอร์
พี่แรปเปอร์ทำไมแก่จังอะ
ใช่ อ้าว <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นี่แรปเปอร์แบบกินแคบหมูไปแรปไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
ขนาดนั้นเลยอะพี่
เอ้าก็แรปเปอร์เราอยู่นิมมานนี่เป็นแรปเปอร์นิมมานไหนพี่ลองแรปให้ผมฟังหน่อย
โย่นี่ก็ LBlack ผมอยู่ตรงนี้ผมอยากจะตัดผมตอนนี้ผมกำลังเซ็ตผมให้ LBlack อยู่ ส่วนคนนี้นะครับ เป็นใครรุ่นใหญ่มาจากไหนผมยังไม่รู้แต่เขาดังแน่นอนผมคุ้นคุ้นหน้าเขาอยู่โย่
โอ้โห เหรอ โอ้นี่ลูกค้านี่นั่งตัดผมไปโยกหัวไปด้วยเหรอทำไมร้านนี้แรปเปอร์เป็นเป็นแรปเปอร์ทั้งร้านเลยป่ะ
ก็ใช่ครับผม
เหรอชอบใช่ไหมเราชอบนี่เป็นลูกค้ามานานยัง
เป็นลูกค้าแล้วก็เป็นลูกด้วยครับ
เป็นลูกใคร
เป็นลูกปลาครับ
ป้านี่ป้าเหรอ
ครับ
คนนี้ครับที่เขาเป็นแรปเปอร์
ชื่ออะไรเราอะ
L ครับ
แอล
เอ เค เอ L Back ครับ
แรปเปอร์นิมมานเหมินต้องมาทำอาชีพร้านตัดผมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นเด็กแรปขายข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์ครับ
ข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์อันนี้นี่เป็นรู้จักกันไหมนี่เป็นพ่อลูกจริงๆไหม
ครับ
ไม่ใช่ครับจริงๆ คือผมก็ดูแลเขามีที่อยู่ที่อาศัยอะไรเขาเห็นเขามาตั้งแต่ก่อนมันมันเด็กเร่ร่อนนะพี่
อ้าวแล้วแต่ก่อนเขาเป็นอะไร เร่ร่อนเหรอเอาไม่ใช่ลูกไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอทำอะไรทำอะไรมาแต่ก่อน
ครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นเด็กเร่ร่อนอยู่แถวๆเชียงรายครับพี่
เหรอ
ครับพี่
รู้จักตกเขียวไหม มึงรุ่นใหม่แล้วไม่รู้จักหรอกเนี่ยรุ่นนี้รู้แน่
ไม่รู้ <laughs> ตัวเขียวคืออะไร
ไม่มีใครรู้อ่ะถามคนดูนี่ตัวเขียวคืออะไร
เออไม่รู้ไม่รู้
เอาเอาแล้วไปไปเป็นเด็กเร่ร่อนเร่ร่อนทำไมอ่ะ
ผมแม่สติไม่ดีพ่อจริงผมเสียชีวิตแล้วครับ
ก็ไม่มี
ไม่มีใครเลยญาติพี่น้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับ
แล้วชีวิตจากเชียงรายมาเชียงใหม่ได้ไงอ่ะ
ผมเดินมาตั้งแต่เชียงรายถึงเชียงใหม่ครับ
ฮะ
เดินจริงๆครับ
พูดเป็นเล่นอ่ะพ่อเชื่อปะ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกพี่แต่แต่แต่จำเป็นต้องเชื่อ
เออ ทำไมอ่ะ
หาหลักฐานไม่ได้ หาหลักฐานไม่เจอจริงแต่ผมก็เชื่อว่าเด็กวัยนั้นมันไม่โกหกอยู่แล้ว
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
สิบสี่สิบห้าปีครับ ตอนนี้ยี่สิบสองปีแล้วครับ
ครับ
แล้วแล้วเจอเขายังไงตอนนั้น
เขามาตามหาผมที่ร้านเก่า
เอาแล้วมาตามหาทำไมอ่ะ
ไม่รู้กันตอนนั้นเขาตามหา
คือผมเองบังเอิญไปเจอกับพี่คนหนึ่งนะครับเขาแนะนำให้มาที่
เออ
สกิลบาร์เบอร์ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของแรปเปอร์หลายคนนะครับ
สกิลบาร์เบอร์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเราชอบฮิปฮอปเหรอตอนเด็กๆอ่ะ
ตอนแรกๆที่ฟังเพลงจะเป็นเพลงของพวก Eminem แล้วก็ Joey Boy สิงห์เหนือเสือใต้
อ่า
Illslick Slick
เอาอิลสลิกอ่า
ครับ แรกๆผมก็แบบ
มีเมียมาคุมมีเมียมาคุมเมียมาคุมใช่ป่ะอันนั้นเทพโพงามเออ
อันนั้นอันนั้นนานไปแล้วอันนั้นนานไปแล้วพี่
โอเคชอบตั้งแต่เด็กเลย
หลังจาก ใช่ครับ
เอาแล้วไปได้ข่าวยังไงว่าเนี่ยพ่อเนี่ยเขาเป็นศูนย์รวมของแรปเปอร์
อันนี้ได้ข่าวมาตอนที่เดินเข้ามาที่ในตัวเมืองครับ เพราะว่า
โอ้ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นิดนึงนะพี่นะสมัยนั้นคือผมเป็นเจ้าพ่อจัดอีเวนต์จัดฮิปฮอปปาร์ตี้อะไรเรื่อย
ดีเจเลยนะ
อ่ามีทุกอย่าง
อ๋อ
ช่วงนั้นตูมตูมตามมากช่วงนั้น
โอ้มากก็คือทำอยู่ในเชียงใหม่
ใช่ครับ
แต่ก็มีอาชีพเป็นทำร้านเป็นช่างตัดผมด้วยทำร้านตัดผมด้วยแล้วก็เลยมาหาเขาตามหาเขามาถึงปุ๊บบอกว่าอะไร
แต่ละแต่ผมใช่
สวัสดีครับ ผมมาหาพี่ที่ชื่อเคิลพูดคุย
แล้วเจอเขาเลยไหมเจอเขาเลยไหม
ไม่เจอครับวันแรกยังไม่เจอ
ไม่เจอ
วันถัดมาเจอ
เข้าถึงยากนะเราเนี่ย อ่าตรงนิดนึงไงคนดังเสร็จปุ๊บแล้วไงเขาก็ไปเล่าให้พ่อฟัง
ใช่ ครับผม
พี่นึกภาพเดินเข้ามา
เออ
ผม LBlack เหมือนรายงานตัวทหารเลยเข้ามาแล้ว
มันเป็น
เล่าประวัติแบบปั๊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 บอย่างนี้
เป็นอย่างนี้จริงเหรอ
จริงครับ
เลยผม LBlack ผมเดินมาจากเชียงรายผมปะเล่ร่อนผมสนใจแรปเปอร์อย่างนี้เลยพี่แบบ
เอาแล้วตอนนั้นเราเรายังไม่เปิดตัวว่าคือเราใช่ไหม
ยังไม่ไม่อะไรครับ
อ๋อยังไม่รู้ว่ามึงบ้าปะเนี่ยเดินเข้ามามึงแบบอะไรวะ
ใช่ก็มาอย่างนี้สังเกตก่อนตอนนั้นเขาก็ร้องเพลงขอตังค์อ่าร้องเพลงขอตังค์
เออ เดินมาเรื่อยขอตามมาเรื่อยแล้วนอนยังไงวะ
นอนร้านเกมครับ เมื่อก่อนที่นี่เป็นร้านเกมชื่อ ดี Sport วันนั้นเป็นวันที่โชคดีวันแรกที่ผมเข้ามา ผมได้เงินเลย หกพัน บาท ตอนนั้นเข้าไปทักทายแล้วก็มีแขกเขาสงสารนะครับ ตอนนั้นก็จะแบบถือถุงผ้าถุงหนึ่งเดินเข้ามา
เออ เออ
เขาให้แบบว่าเอ้ยน้องมาจากไหนเราก็เขาถามถามประวัติ
เฮ้ยมือมันเป็นอะไรเนี่ยมือเป็นอะไรมันอยู่ไม่เฉยมันเป็นวิญญาณเป็นแรปใช่ไหม
เป็นแรปสตาร์นะต้องเป็นฮิปฮอป
อ๋อมันเป็น
มือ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 
นะ
อ๋อ
มันเป็นแรปเปอร์
สอนหน่อยสอนหน่อย
ไม่ใช่
อย่างนี้ป่ะ
โอ้
อ๋อ
แล้วก็มันเหมือนกัน
เนี่ยอ่ะต่อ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 
หลังจากนั้นอ่ะเขาก็ให้ผมไปร้องเพลงทุกทุกครั้งที่เปิดดูละครเขาโตเข้าใกล้กันเนาะเขาก็ประวัติฟังประวัติชีวิตผมแล้วก็เขาก็ให้เงินคนละสามสี่พัน
อ่า อ่ะหลังจากนั้นมันก็มาเจอพ่อ
หลังจาก ใช่ครับ
แล้วพี่เคิล ทำไงกับน้องเขาอ่ะ
มีอยู่วันหนึ่งพี่มาเดินบอกผมผมจะขายถั่ว
แล้วพี่เคิลสนับสนุน
ไม่ไม่ไม่เขาเขาผมก็แนะทางชี้ทางไปเขาก็มีเงินเก็บอะไรของเขาตามที่เขาขอร้องเพลงเขาก็ไปลงทุนก้อนหนึ่ง
เออ อืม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  อืม
ฮะซื้อถั่วซื้ออะไรมาแพ็คเขา
เออ
เขาก็ขาย
หลังจากขายถั่วแล้วมาขายอะไร
ข้าวเกรียบปลาครับ
แล้วทำไมเลิกขายถั่ว
ในช่วงหลังๆมานี่แบบไม่ค่อยมีระเบียบในการทำงานครับ
ไม่ขยันนะพูดง่าย
ใช่ครับ
อยู่ร้านเกมเยอะ
ๆอ่าติดเกมไปตอนนั้นแล้วตอนนี้เลิกเล่นเกมไหม
ติดเกม
ไม่ได้เลิกเล่นเกมครับ
เล่นได้แต่ว่าเราต้องจักแบ่งเวลาแล้วทำไมถึงต้องเข้าเกียบอ่ะ
ก็เพราะว่ามันอร่อย คนกินได้หมาโยนให้หมาหมายังกินเลยพี่
เออว่า
นี่ถ้าถ้าหมา
เออ
ดีกว่าหมาไม่แดกพี่
จริงเออว่าแล้ว มาขายข้าวเกรียบ
ครับพี่
แล้วก็ยังใช้เส้นทางเดิมอยู่ป่ะ
เส้นทางในการแรปก็คงจะเหมือนเดิมครับ
เหรอ
แต่ว่า
สรุปว่าเราแรปเนี่ยขายของเนี่ยมากี่ปีแล้วกับเส้นนิมมาน
สองเจ็ดปีแล้วครับพี่
เจ็ดปีที่อยู่นิมมานเนี่ยวันนี้ก็ได้มาที่นิมมานแล้วก็มาดูชีวิตน้องแอลแล้วก็มาเจอพี่เคิลเนี่ยสองคนนี้เขาก็ผูกพันกันมาเจ็ดปีแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งมันไม่สุดต้องพาพี่ไปด้วยไปขายข้าวเกรียบกันครับที่นิมมานกับแรปเปอร์นิมมานไป แอลพาพี่มาที่ไหน
มากูโรตีพี่
ที่ไหนนิมมานเนี่ยเหรอ
โรตีกูใช่ครับพี่
นี่เป็นร้านแรกเหรอแล้วคืนหนึ่งนี่ต้องไปกี่ร้าน
ครับพี่ เก้าล้านได้ครับพี่
เก้าร้านเลยเหรอ
ครับพี่
เริ่มตั้งแต่กี่โมง
เริ่มตั้งแต่หกโมงครับ
ถึงกี่โมง
ถึงประมาณเที่ยงคืนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เลิกแล้วครับ
โอ้แล้ววันหนึ่งขายได้กี่อันนะ
วันนี้ขายเอ่อปกติจะขายร้อยห่อครับพี่
ร้อยห่อเลยเหรอ
ครับพี่
เอาเริ่มเลยไหม
เอาเอาเลยไหมพี่
ไปดิ
ไป
เดี๋ยววันนี้พี่เป็นผู้ช่วยนะ
ฮะ
เอออย่าบอกใครนะว่าพี่เป็นหม่อมถนัดแดก
ฮะ
เอออย่าบอกใคร
พี่ถนัดแดกเหรอพี่
เออใช่เอาแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย เอาผมก็ถนัดแดก
มึงยิ่งกว่ากูอีกเนี่ย เอาเชิญนะเชิญ
ครับตัวนี้ต้นแรกพี่ ขออนุญาตครับพี่ สวัสดีครับ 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 ผมแอลครับ
ผมผมเสกครับ
ครับ ผมเอาข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์มานำเสนอครับพี่
ผมมาช่วยมันขายครับ
ครับข้าวเกรียบผมเนี่ยห่อละสามสิบบาทพี่ ฟังแรปสักหน่อยไหมครับพี่
มึงไม่ได้บังคับเขาใช่ไหม
ไม่ได้บังคับ
เออเอา
โย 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 วันนี้ผมมาโชว์ความอ้วนสองคน เวลาผมร้องและผมเองไม่ควรจะอดทน เพราะเราเป็นคนอ้วนสองตัน รับประกันเลยครับว่ากินข้าวแต่ละคำโคตรอร่อย
อย่างกูเนี่ยเขาเรียกตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มึงอะอ้วน
ผมคงใหญ่เหมือนกัน
เออเอา
อ่ะโย่ต้องขอโทษทีละกันที่ผมเป็นคนเฮฮา เวลาผมร้องและผมเองก็มีลีลา ผมขายข้าวเกรียบปลาทุกปรัชญาอยู่เรื่อยไป ผมขายอยู่ลินมาเพราะทำให้คนต้องสุขใจ but I come to the sale is a fish cracker ไม่ชัวร์ก็ชัวร์เวลเวลว่าเชื่อคันแลบมั่วแลบมั่วแลบมั่ว
มึงอะมั่ว
เอาละ
กูก็มั่ว โอ้จบยังจบยัง
จบแล้วครับพี่
จบแล้วอ้าวทำไงต่อ
อ่าผมขายห่อละสามสิบพี่
พี่ไม่ซื้อพี่ก็จะอายอ่ะ เอ อนะคือน้องเขาเป็นเป็นเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กแล้วเขามามาช่วยมาขายอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่
อ่าสามสิบบาท
ครับ
นี่ได้แล้วหนึ่งห่อ
ถ้าถ้าบอกว่ามีตังค์ทอนนี่น่าอายไหมพี่
มันทุเรศ
ทุเรศเหรอ
เออมึงต้องเตรียมมาสิมึงค้าขายอ่ะเออถามจริงๆว่าปกติเนี่ยเคยแรปแบบนี้แล้วเขาไม่ซื้อไหม
มันก็มีนะครับพี่
มีเหรอแล้วเขาพูดว่าไง
เอ่อยังไม่รับครับ พี่ขอโทษนะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
อ่าก็โอเคก็ถือว่าเขาก็ปฏิเสธเราแบบ
ถนอมจิตใจ
มีสุภาพ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรของแบบนี้มันเราไปบังคับเขาไม่ได้
โอ้เซบายสบาย
และอย่างเราเราไปขายหน้าร้านเขาอย่างเงี้ยร้านอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ว่าเหรอ
ครับ เราถ้าผมไม่ขออนุญาตก่อนก็คงเข้าไปขายไม่ได้ครับพี่
อ๋อแต่นี่คือเราทำมานานแล้วแล้วก็เขาก็เอ็นดูเรา
ใช่ครับ
ให้เรามารู้จักขายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ่าตัวต่อไปฮะเชิญฮะเชิญอ๋อเต้นด้วย
one two three yo one two three yo check microphone check microphone ผมบอกก็บอกเพียงแค่เช็คไมโครโฟนเพียงแค่โอเค
เยอะ เยอะ เยอะ
ผมไม่ no way ผมรูปร่างหน้าตาแล้วก็หล่อเหมือนพี่เวนะไทเท แล้วไม่จำเป็นต้องคิดผมอาจจะตัวใหญ่ยักษ์
โอ้โห
แต่เอาจริงๆแล้วพี่หม่อมเป็นคนไข่น่ารัก
ใช่
ครับ
อืม
ไปต่อละกันแล้วผมจะแรปไม่ทันละมังทำให้คนหลายๆคนได้จดจำ but I come to the cell is the fish cracker I'm sure it's very well one more thirty baht ก็เชื่อลองดูไม่เชื่อพี่จะติดใจเวลาผมร้องเพลงแรปผมขายข้าวเกรียบปลาผมนั่งขี้ผมยังติดไฟอ่ะ
โอ้โห นี่จบยัง
<laughs> จบแล้วครับพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แรปให้ฟังมั่งละ
อ่าโอเค
อ่า
อ่า
เอายัง
เอาเลย
เอาเลยนะ
เออ
เออ
เย้
ก็เธอมัน limited ใครเจอคงต้องเสร็จอย่างปลาที่กินเบ็ดอย่างอาหารที่โคตรเด็ดก็เจอว่าดีกว่าใครก็คงไม่ยอมปล่อยไปกินเท่าไรก็ไม่อิ่มให้ตายยังไงก็ขอชิม
เย้ เย็ดเค อ่าโคตรจะโฟเลยครับ
โอ้โห
แรปเปอร์แรปเปอร์
โอ้โหแรปเปอร์ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับพี่
อ๋อ อ๋อพี่ซื้อไหมครับ สามห่อเลยโอ้โห
โอ้ ห่อร้อยป่ะสามห่อเก้าสิบพี่
สามห่อเก้าสิบอ๋อฮะให้ทิปด้วย
ครับ โอ้ โอ้ยขอบคุณมากครับ
อ๋อ สามห่อร้อยเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญครับแม่
อ่าเฮ้ยมึงเรียกแม่เขาเอาตังค์คืนแล้ว
<laughs>
ไอ้ห่าไม่รู้เรื่องเอาไปต่อ
ครับพี่
มาอ้าวมาถึงร้านที่สองแล้วชื่อว่าร้านข้าวต้มยงมาถึงแล้วเอาลุย
โอเคพี่
ขายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
ผมชื่อแอลครับพี่
ผมชื่อเสกครับพี่
ผมเอาข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์มานำเสนอครับพี่ครับ เป็นข้าวเกรียบปลาทอดแรปเปอร์ห่อละ สามสิบ บาทนะพี่ครับ เก็บได้นาน ยี่สิบ วันพี่
อ่า
อยากฟังผมแรปสักหน่อยไหมครับ one two three I come to the cell is the fish cracker one more thirty baht I'm sure it's very well is my name L A Black Rap Freestyle I'm stay with to the เชียงใหม่
โอ้โห
ใช่ครับผมเป็นเด็กแรปที่แม่งก็ตัวใหญ่ข้าวเกรียบผมสะอาดและถุงเล็กไม่ถุงใหญ่ก็อยากจะให้กินแล้วก่อนที่ผมจะจากลาโอเค
อืม อืม
thank you very much ก่อนจากมา
โอ้โหเป็นไงครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ซื้อไหมครับอย่างนี้ซื้อไหมครับ ซื้อไหมอุดหนุนไหมฮะอุดหนุนอุดหนุนอ้าวซื้อเลย
เช็คกันเช็คกับไมโครโฟน yeah เช็คกันเช็คกับไมโครโฟน yeah yeah okay time The rapper ซีซั่นหน้าเอาพี่มาดูกันอย่าลืมฝากเชียร์ผมด้วย ผมเองจะเอามันแรประดับผมแล้วที่อาจจะดูไม่พลาดท่าแต่ก็แค่แรปเปอร์ที่เข้ามาขายข้าวเกรียบปลาจนมากหน้า อาจจะทำให้คนหลายๆคนต้องติดตลก เวลาผมร้องเพลงและจิตใจผมไม่สกปรกผมมีโอกาสก็เพียงแค่ทำมันต่อไป เวลาผมร้องเพลงและเพราะแสงสว่างคอยเป็นแรงบันดาลใจ ก็ผลักดันโดยการทำผมผลักดันตัวเองด้วยการลงมือกระทำผมอยู่ณปัจจุบันไม่ผมจะไม่โด่งดัง
อืม
แต่อย่างน้อยผมเองยังอยู่ณปัจจุบันผมยังมีตังค์
เป็นไงพี่ฟังแล้วงงไหมฮะงงครับโอเค
<laughs>
นั่นแหละครับแรปเปอร์ เอาซื้อไหมครับพี่อุดหนุนน้องเขาหน่อยไหมเอาหน่อยเอาหน่อยนะอ่าสามสิบบาทเอาไหมครับ
สองห่อนะครับ
กี่ถุงกี่ถุงอ้าวสามถุงสามถุงเลยขอบคุณนะครับ
สามครับ เอาไปซื้อน้องอีกนะครับพี่
ถามจริงๆอายไหมวะ
ครับพี่ อายทำไมอะพี่
ไม่พี่ถามไงว่าความรู้สึกเราอะที่เราทำอย่างเงี้ย
โห ผมจะบอกความรู้สึกผมให้นะพี่ ทุกวันที่ผมทำ
เออ เออ
สิ่งที่ผมมีอะความกล้าพี่ศรัทธา
มึงกล้า
เชื่อมั่นพี่
กล้าหรือมึงบ้า
เป็นทั้งสองแบบพี่
สองแบบเลย
เขาว่าอัจฉริยะเนี่ย เป็นทั้งคนบ้าแล้วก็เป็นคนฉลาดพี่ แต่ผมเป็นคนโง่พี่
อ้าวตกลงมึงจะเป็นอะไรแน่เนี่ย
<laughs> เป็นคนบ้าพี่
เป็นคนบ้า
ครับพี่
บ้านี่บ้าแรป
บ้าทำครับบ้าสู้ชีวิตบ้าทำมาหากิน
บ้าทำ เออ จำได้ไหมว่าวันแรกที่เรามาเชียงใหม่อะเราไม่มีอะไรเลยจำความรู้สึกนั้นได้ปะ
จำได้ครับพี่
แล้วเราได้มีทุกวันนี้เพราะเราแม่งไม่เคยย่อท้อใช่ปะ
ครับพี่สู้พี่
แล้วเราเราอยากจะกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกไหม
ไม่ครับพี่
เพราะฉะนั้นต้องทำยังไง
ต้องสู้ต่อไปครับพี่
เออแล้วความฝันอันสูงสุดของเราอยากทำอะไร
ผมมีความฝันอยากจะร้องเพลงแรปกับ ไอ ยู ครับพี่
เขาเป็นใครนักร้องที่เป็นไอดอลเรา
ครับพี่ ใช่ครับในปัจจุบันนะพี่เพราะว่า
อ๋อเราอยากร้องกับเขา
ครับพี่ ผมชอบมาก So you are happy now
เออแล้วไปไปรู้ภาษาอังกฤษมาจากไหนอ่ะ
เอ่อผมเริ่มต้นในการเรียนด้วยตัวเองครับพี่ ศึกษาจากใน YouTube ตอนเล่นเกมไปด้วยก็ได้ภาษาจากการเล่นเกมไปด้วยพี่
แต่เราก็ไม่เคยเรียนหนังสือใช่ไหม
ไม่ได้เรียนนะครับ จบป สี่ มาพี่
แล้วแม่เราทุกวันนี้เป็นไง
เขาสติไม่ค่อยดีนะครับพี่
รู้แล้วแล้วเราได้ส่งเสียแม่เขาไหม
ก็ถ้าสมมติเขาโทรมาก็เอาเงินให้เขาไปนะครับ โอนตังค์ให้เขา
อ๋อแต่เคยกลับไปดูแลเขาปะ
ไม่ได้กลับไปดูแลครับพี่
ต้องไปนะ
ครับพี่
ถึงเขาจะเป็นคนที่ป่วยเป็นผู้ป่วยทางจิตแต่เราก็ต้องไปเพราะว่าเราต้องไปในฐานะลูกลูกต้องกตัญญูต่อพ่อแม่เสมอ
ครับพี่
นะ
ครับ
ก็ขอให้ไปถึงฝันอันสูงสุดแล้วกัน
ครับพี่
แต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นกูยังไม่ได้แดกเลยเดี๋ยวขอชิมก่อนอุดหนุนหน่อยวันหนึ่งอาจจะไม่ได้ขายข้าวเกรียบ
โอ้ยพี่
อาจจะไปขายอะไรเนี่ยเรือดำน้ำไหม
ฮะ ฮะ
ฮะทำไมอ้าวจะได้รวยไงเยอะ
ฮะฮะพี่ผมผมไม่ได้ยินเลย
เอาละ ชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ใครจะไปรู้
โอ้ย
อืม
เป็นไงครับพี่รสชาติหมาไม่แดกแต่คนแดกได้
ไม่คุณได้คุณได้คุณได้ ดีมาก
ขอบคุณมากครับพี่
อืม วันนี้ครับเรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็มาอยู่กับน้องแอลได้เห็นชีวิตของเขาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่รู้อะว่าจะกินอะไรด้วยซ้ำแต่วันนี้เขาก็พยายามสร้างตัวเองเพราะความกล้าของเขา
Yes.
ความบ้าของเขา ความที่เป็นตัวของตัวเองของเขาเนี่ยทำให้เขามีได้ทุกวันนี้สบายยังทุกวันนี้คิดว่าตัวเองสบายยัง
ยังครับ แต่ว่าสนุกครับพี่
สนุก
สนุกกับมันครับ
สนุกกับชีวิต
สนุกกับชีวิตครับ
ดีมากเดี๋ยวเราไปแดกข้าวต้มกัน
ครับพี่
กูหิวแล้วกูแดกข้าวเกรียบมึงอย่างเดียวกูไม่เอ็ม
<laughs>
อ้าวไปกินข้าวต้มกัน
ครับพี่สวัสดีครับ One two three one two three เนี่ยแหละครับผมอยู่กับหม่อมถนัดแดก แต่บอกไว้ก่อนนะครับ หน้าตาดีก็คงไม่แปลก ที่พี่เขาอ้วนเพราะพี่เขาตัวใหญ่เวลาผมร้องเพลงแล้วเขาไม่ได้อ้วนแค่โครงสร้างใหญ่อะผมเองก็ขออภัยก็เจอกับผมได้ LBlack ก็แรปเปอร์ก็ผ่านกันมาแบบเรียบง่าย สิ่งที่ผมมาขายมันคือความภาคปลาภูมิความภาคภูมิใจเป็นข้าวเกรียบปลาทูก็เพียงแค่ลองดูอยู่ต่อไป but I can do anything but I love for myself but I love for my life but I love for my work ไม่จำเป็นต้องคิดมากเวลาผมร้องแรปแล้วผมไม่เคยจะคิดพลาดอะทำสุดความสามารถแล้วเจอกับหม่อมถนัดแดกอะรับประกันเลยครับว่าข้าวเกรียบผมก็อร่อยหม่อมก็ยังไม่แดกอะเอาแดกไปแล้วนี่นะ
แดกแล้วแดกแล้ว
<laughs> รับประกันว่าอร่อยและใช้ไลแล้วก่อนที่ผมจะจากลาสวัสดีครับก็จากไปอะ
กูฟังแรปมึงอ่ะกูนึกถึงลำตัดทุกทีเลย
ละเอามาพี่
อืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก